เม่ทรงค่าแม่สทรงพีน้องผูปันแห้งโค้งปล่อยเสงแมพเดียว FM กรสิบก้าห้อขา Google g o ก g l e กุดีกูตังตะโมตังเสียง่าเมื่อในเป็นวันที่ดเดือนโทนหาปียองเห็นเ้าเอ็เป็นวันสุขวาจักหนังไหนค่ะในวันมื่อในไรทางแห่นข่าวเงาละลายโฮดีเมาเปืนผ่าปันปีปีน้องๆเฮาไใน่ะออ่อนตั้งสุย้อนถามปีน้อง่าอินหนึ่งขนอเสียงมันจ่องแจงเรยงหับถมเยาาเป็นเจ้า้อพองในคขาอ,อ อ่อนตั้งสู้ในตีอ่อนพีนอคากว่าถมด้วยข่าวเงาติดตั้งป้อนแหลนลินว่าจังหนังหนคาไทยดิงยอบไหลกองป้อนสิบสามเล่าแหลกองยาวสิบสามเล่าพ้องตึกเดส่งจู้ฝั่งตาขีเล็กายกวัวธาตุกุนข่าออกเมื่อแม่สายตาขีเล็กดิงยอบลหลเคืองกองกลางต๊เมนกาขันสี่ล้านวัดเงินไทยพ้องตึกเดส่งคำแหลนยลิน้น เมื่อวันที่เจ้าเจืินโทนวาปีสองเห็นเด้าเอเลือนหกลองสองคาปีได้สองเห็นหนึ่งป่าเสพานีสื่อข่าวไทยออกในวิววาย้อนมีก้นต่อต่างคนอันลีทางเทอมสีเจ้านาดีไทยหล,ลายๆฝ่ายจังเลยโฮมกันลงปืนตีกวดทัดในกิ่วหิ้มวานคอยนาลิ้นเอิงเป้งเอ่งเวงพางคําจะเว้งแม่สายใจตอนเกีงยงไฮเลโทบันนั่ง๋ามนามวงขะตึกเอาขุนกะอันต่างโลดมาขาย ค่ายใส่โลดกาเทียงลำหนึ่งอันเป็นโลดกาตาเตต่อต่างกว่าเจ้าฝั่งตั้งเวงตาคิเลขก้นหอโลดกานั่นเป็นก้นเมืองคมตุ้มจือ้อห้องว่าจ่อเพียวอายุเลยส2ปีเมื่อโกดท้์ด้วยทีเนตเตออกกุ่นกาตั้งหมดทบหันเคืองยิบกองก่างตาใจตื่นในปางตึกในแลจังไรดิ้งยอบก้นอันเกี่ยวค้องตั้งสองกอกว่าแจะถามตีหลานกดทัตดกวนเขาออกเว่งแม่สาย ได้เตือกุนกาทั้งหมดนั่นเจ้าหน้าที่เขากดทาทบหันกองป๊ด13เล่าแลกองยาว13ລາ่าหมากกองเทียง46 3 7 5โลตกแม่นกาขันเงເนไทยหมอส4ล้านวาดนั่งจามลาดว่าและฮอลดก้ากว่าต่อต่างกลดีหิ้มศูนย์การก้าขายเทสโ o โลตัสเว้งแม่สายเดสืบส่งปันโลดก้าตาต่อต่างคําแลລลินฝั่งเว้งตาคລดเรາຈັว่ง ย่ามเหลียวเจ้านาดีไทยเลยปิดเอาตั้งพิษเกี่ยวกับเรืงองการกล้าขายเครื่องยิบกองกลางพิษหมายมีรวยหมายมีมาตาสองสีสองแลเอาโตก้นมีตั้งพิษเขาจอบถามดีห้องปลิกแว้งแม่สายสเสดดสืบหาตนตอลองกล้าขายเครื่องยิบกองกลางพิษหมายมีแน่กว่าเถียงหนังกว้างกวางขวางๆไวเสียซึ่งมานยืดอำนาจจึงเมืองจึงเมื่อวันที่หนึ่งเหลือนโทนสองปีสองเหงเศร้าเอปอนมาในาในเมืองโฮมตุ่มกออามีลองหนิมเศร้าสี ບາງເປື້ນຕີກໍຈະມີກອງກາງຕ້ອງສຶກມານແລະເປັນປາງຕຶກກັນບາງເປື້ນຕີຊ່ໍາໃນກົນເມືອງຊື່ອໍ້ມຄະຢູ່ຝ່ຕສຶກມານຍດອຳนາດຄືນລູກຕໍ່ສູຕ້ອງສຶກມານກໍມີມືນັງນປື້ນຕີມືອງຊາງຕັ້ງມືອງຍັງແຫງຈນາຍກົ กนเมืองเฮ็ดเครื่องกองกางห่งกวยสีเข้าตื้อยึดตับศึกหมานแลโครงปลีกหลายอองตี้อยู่เหมือนกันน่คะเครื่องยิบกองกางอันเจ้านาตีไทติงยอบหลายบ่อกใดก่อแลบแตมีกนเมืองกนศึกสหมูสจุ่มอันอยู่ฝั่งตั้งเมืองหมชุมสังสือตีตั้งเมืองไทก่อจังเป็นไว่าจังข้อมอันไหนลปึ้งอิงเอามาดีโครงการข่าวใต้ฟรีดอมออกไว้ค่ะลูกดในเสกใเฮาค่ะที่อ่อนีๆน้องๆเฮาค่ะ กวาด้วยเงาลายตีตั้งแหลนลิ้นไต้แข่ไหนคะเนาะลูกตีแหลนลิ้นใตไทยยาวเข้าขาดวกวาด้วยแหลนลิ้นใต้แข่ว่าจังไหนคะ่ะได้กอดเป็ี่นตีตั้งปดเวงหมูเจคะ่ะหมักแตกกลางเวงหมูเจเตอร์ใส่ก้นเมืองลูดตายก่อนหนึ่ง ມື້ນ ày ກໍາຫຼวວວັນທີ28ເລງທົນ5:22ຊົ່ວໂມງ21ຢ້ຳກາງໃນຫມอງ8:15ນາທີຫມາກແດກລົງ1ເນື້ອເສັ້ນຕັ້ງລົງເມືອງຄົມຕົມຕີປອກກາດກາງແວງຫມູ່ເຈຈຶ່ງແຕປໍທອງແດກເດີ້ໃສ່ກົ້ນເມືອງໄລລູຕາຍກໍ1ກົ້ນຫມູຈກໍ1ລາດພໂຕຍອກວ່າມາກແດກແຄງໜ້າຂາແດກລົງ1ຂາເີນຈໃນສາປໍສັາມາງຮ້ານມາງເຮນອ່ລວົມມາຮ້ານມານເຮີນຈໃນຂະນ อันอยู่จอมหิมหอมเจนันแดกลูกก๋อยจอมตั้งนำขาปอยอกเอเตอร์ใส่กน้นเก็บโคต่อส่งลูกตายก็อนึงเป็นผู้ใจอ่อนหวานไอ้หมากในเป็นหมาก,กไผ่กอไหลมาห่างกลางไว้ยเจ้ก่ออําไหลโคผู้ใจก้นก,กินจังต่อโคปันเปิดน,นั่นก่อแดกเตอร์ใส่มั่นใจพองมั่นใจหอดคิมโถงหมากนั่นมั่นใจพ่วงปิวต๊โหลดมันกว่าไฟไหมโตคิงขามันก็ขาดค่ะนะโลดเคิงมั่นใจก่อไฟไหมแปดตั้งล้ำอยู่ที่ก้นหมู่เจ ตกใจอ่าฮัดกว่ามาเหนือเซนตั้งอ่าฮัตเปิดล้านขายโคเจ้าในลูกขวันไหนคะ่ะก้นหมูเจก็นหนึ่งลาดววาตอนตากก้นเมืออเตตอนตากก้นเมืออเตก็มันอ่าม,มีลองหมมอ่มลมอ่าใจมือเลี้ยวก้อยขาดใจมืออ่อนตั้งยาวามันมีลองห่มลมสองเสียอิดอ่าก้าหมากักแดดก้อยเหมือนเจ้าหนังผู้ละก้นโจรหวัดละโคกเลี้ยงโค,โค,โค,โคของเจ้าในคะ่ะไรไม่ใจออกว่าจา้าไหน ก้นเปิดล่านไข่โคปอกัดก้อนหนึ่งก้อนลันในว่าเข้าคิ้วในเดกอเพศน้ำหนาค่ะป้ออัมมีลลงใหญให่แห้งหนาอาลานในย่ำหัดออกเฮิรนค่ะออเดเปิดพักดูล้านไข่โคกอย่างเลยฟ้าสตี้ใหญ่ลงป้อหันทงล้ําทงอันหลักหลไล่ล่ในซัเป้อตกใจโกเฮว่าอยู่เยาวว่าจาังไอ ว้าังของเสศนซึกมันยืดอาณาจึงเมืองมาในในการเว่หมู่เจมีลองหมากแตกงมากเคยย้ายตั้งแต่ในเลินแอปลามาด่อถึงเลินเหมวันที่ส้าหกนั้นหมากแต่งในเว่หมู่เจสามลูกทับกันยาวเมื่อวันที่สิบหกเหลินโทนหาปีนสองเห็นเศร้าเอ็ดนั่นก็หมากแต่งได้ิมเยเงินอินหว่าอันมีตีปอกาดก เมื่อวันที่หาเหลินโทนหานันสาแดกดีขอยามโม้งกลางเว้งลูกหนึ่งดีปองเหนือสองลูกเมื่อวันที่เศร้าสองเหลินทนสี่ปีสองหิงเศร้าเอนันสาแดกดีหอยามโมง้งนายีจินกลางเว้งหมู่เจสามลูกทับกันเนคีค่ะนอกเหลือเว้งหมู่เจเย่าละลายเวง้งในจึงไตมีหมักแดกเคยใยญ่เหมือนกันเนะีะค่ะเมื่อวันที่เศร้าเจนนันในหมักแดกที่หิมลุ่มพวกก้อนป,ป้ายปิ่งหยาเมืองกึ่งลูกหนึ่งดีหิมพงเห็นเมืองใหญ่และ ในวงอันป่นมานั่นไหนแตกดีต้น,ตนที่แทงหลายตีในเลินเหมเลินท้นที่หาในก้วยในเมืองใต้หมักแตกทับกันมาหลายตีหมักอันแตกอยู่เจ้าไหนเป็นภายจุ้มไหลมาปล่อยอันวานนั่นย่างอ่าไหลโข่เฮ็ดห้ก้นเมืองไม่ใจลองห่มหลมเหลือแห้งว่าเจ้าไหนคะอ้ออ้อค่าเน่ก็เป็นเงาลร้ตีตั้งเมืองใต้ปอดของของะเนาะปอดหมูเ่เจรียนิลนใต้แขะว่าจ้าหนังไหนคะอ้อ common อันไหนเลยพึ่งอิงเอามาดีโครงการข่าวโพสต์ได้ฮอกออกไว้ค่ะกําไเฮาคาดไออนพี่น้องค่ะก็ทอมด้วยลงเข็มนะอีกนึงค่ะอ่อนใซติหมูเจอันไรลูกกวนนั่นไนคะเนาะก็เป็นก็นค่ะก้นหนุ่มก็อันลลูกตาย้อนหมกแกกลางไว้หมูเจเมินในวันที่28เดือนธันวาคมปี2 2 1ย่ํากลางไหนนั่นลว่าเป็นก้นเหตุการณ Company Twin แน่เนาะเก็บยุกยากที่เวงหมู่เจชื่อห้องว่าหม่องโพตจารย์มันใจลูกกว่าเก็บยุกยากย่ํากลางไหนพอมันใจกว่าเก็บยุกยากกลางตั้งนั่นหมักแมงแน่เนาะแซนอันฟังไว้ห่างกลาง หางการจุม้มผูเขียนในนาเหินซึกเนาะอันทางกลางไหวไตถุงยุกยากนั่นแดกเตอร์ใส่มั่นใจถึงดีขาซัมโปขาดลูกตายทางดีเนี่ยอะรถเคืองนั่นแต่ก็เป็นรถเคืองก้นกว่าม้าเนอต่างพ้องนั่นจากหมากเตอร์งยวก,ก้นขี่รถเคืองแลก้นขับเนาะก้นขับเสียนตกหลดเขารถล,ลมประหลาดหลงกว่าเสียวแล้วเนยเอาน้ำมันลดโคออกค่ะเป็นไฟไหม้รถเคืองรถเคืองแต่ก็ ก้นต่เลยว,ว่าก้อนอันขีนลดเคืองนั่นได้กอมหมาเจ็บเสีพปีน้องมั่นตั้นเอาเอาเมือกวา่าเย้ยอในค่ะเอาลดเคืองนั่นในปล่อยแปดไหวกางตั้งเป็นภายอ่าตั้นลยหูก,ก็มั่นในเจ้านาติฝ่ายเริ่มไหลเวงหมูเจเนาะลาดเน็ดีโพดไอหอกในค่ะเอาอันนี้ก็เต่เลยว,ว่าเป็นข่าวาคืบนาขนมปอออ่อนตอนหนึ่งว่าตีหมูเจค๋คนอันรูดเสียงกว่านั่นเป็นไผ่ในขะนาะก็แตเลยว,ว่าเป็นอ่อนใจก้อนใหในค่ะ ແລະວ່າກາງໃນເຈົ້າມາກໍລູກກ๋วยເຮັດການກໍเก็บຢູ່ยากໃຫ້ນະນັ້ນນະกําໃນສໍາໃນຍຸກຍັກຕີນນສໍາມີຫມາກໃນນາກໍໃນກໍປອັນມອງຈຈ້ອມຄະລູກຕີໃສກໍາໃນຮົາຄາແຕອນພີນຄ້າມາຖມຂາງາໂນຈົ້າຄຸນກໍືລກມັນນາພນໍສຶກໃຕ້ແຫຼງຕົກຊຸມນນາສึກ เจ้าคนเกี่ยวพูน้ำตับซึกใต้เหลียง SNE อันยามเป็นพวกกวันตับจุ้มได้ของเสี่ยวขึ้นจึงใตอาซีเอสเอสเอ้นั่นยากรว่ายงอยยือ้อลูส่สิงสุดมนพองลงปืนตีตรงหนึ่งอยู่ในแผ่นลินเจ้าเคอใตเหลียงอยู่เศ้าวันที่เศร้าหกเหลือนโทนหาเปี่ยนทงเห็นเศร้าเอสในเจ้าคนเกี่ยวหื้เยปอดด่านช่องก่อหารเลขหมันหน้าพูน้ำตับซึกใต้เหลียง SNE นลงปึ้นตีต่งหนึ่งการซึกในแผนหลินใต้เหลียงเจ๋วิ่งพ้องปิ่นเจตอนหมอเล็กตึ้งเจ๋แกงตอนเออนั้นย่างงยยือสีเลยลู่เสงสุดมุนกว่าเกียวกับเลยหลงน่เสีลูกน้องมันเจ้าก็นึงลาดในว่าเฮาคาลยยินมันเจ้าย่ายือสีลูกว่านาซึกยาวในเป็นใจอลีได้แต้ค่ะมันอําใจปางตึกเป็นก้นตื้นตั้งใจวางแผนยื้อออกว่าไหน เจ้าซึ่งลงคนเกี่ยวตานช่องในเป็นเจ้าเคอใต้เหลียงจา่าตีหมอหานเอิงหมอหานเจเว้งเมืองยางโมงินคณะใจเมืองขังย่ำเหลียวอ่อนตั้งสุดเข้าในจุ้มลูกเฮียนเมืองมานปัดเปิ่นเอพีเอสดีวายมาเข้าโฮมโฮมจุ้มขอเสียวขึ้นจึงใต้ดับซึกจึงใต้อาร์ซีอสเอสอสอมันเจ้าอ่อนโหตดับซึกดับจุม สองสี่หนึ่งอินแห้งก้นสี่สิบก่อปลายลูกเงาจึงลอยใต้เลี้ยงออกข้าวตั้งเมื่อตั้งเมือง,องได้ปอทองไยถูกจุ่มซึกมานปลาไตตึง้งซึ้งจึงหองวันออกลาเซลแหนซื้อสิพาตับกองขิมสองเหงศอกเต่าลึบลำเฮ่แหดเฮ่แก็ดแว็ดล้อมตึกยืข้าวตั้งขิมเหลินเฮ็ดเดียบสีเดียบเยจอในสีถึงตีเลยว่างเคืองกว่าตีวันนำตีฝ่ายตุกเว้งนำคำหมอกหนึ่งหลักปลายไน้จะเว้งนำคำจึงได้ปอทอง เมื่อวันที่หนึ่งถึงสองเดือนเจนวารีปีสองแหงหกซึกมารซ้ำหาตั้งพิษหลายลองสีเอามันเจ้าใส่ขอ,อกปันตรดหนามตายก้อยกาอําถึงดีแลาตายสีป้อนออกขอ,อกมาปานลงปอนจึงนกยุงเมื่อวันที่สิบเจ็ดเหลือนโทนสี่ปีสองแหงสิปดพองยาวก้นห้ายงอยยืนนั้นเนเจ้าคุณเกี่ยวอายุไรหาสิบเจ็ดปี ตั้งน้องตั้งหลังแต่คิดไว้แม่นางนางจู้แหลลูกยิ่งอ่อนแซนตึกอยู่โฮงเฮน2กอนะค่ะกําในเฮาค่ะเตอ่อนพี่เนาะค่ะมาโดยปืนมันเจ้าค่ะเนาะปืนโตแกบเจ้าคนเกาะชื่อเจ้าคนเกาะชื่อในหมายฟางมินโจชื่อต่างอันต่านช่องเล็กมันนะจั่นลีกป้ายหลินเมืองปฐพีปีลือนสุดปีเกิดวันมโหาเอิงมหา เจวิงเบิงยางเืองขาง,ง,ขงนาเฮิรนคณะแต่นาเฮินกึกนางจูมีลูกคมกันสองเกาะปวนพรนเน่งเห็นกาเป๋าแปดสิบแปดลูกหื่นลูกหื่นในกลางใจเข้าเถินหับปุนพรนการซึกดับซึกลูกเฮิน A.P.S.D.F.N.P เนึ่งเห็นกาปาาเก้าสิบสี่ับซึกรดเลี้ยวดับซึกรถเลี้ยวขางกึ่ซึก เจ้าคนเกี่ยวน้ำซึกใต้เหลียงเคลืนมาเมืองใต้นึ่งเห็นเกาปากเกาสิบหกจ้ายอดซึกอ่ำย่อมวางเคืงจอมอมทีเอซีผาดออกกาอตั้งตับซึกขึ้นไว้นันเจ้าคนเกี่ยวมาถึงลอยใต้เหลียงโคมห้อมขอเสียวขึ้นจึงใต้ตับซึกจึงใต้อาสีเอสเอสเอหาบนาตีปนพรพกวัน,น,นตับจุ้มสองสี่หนึ่งปีสองเหงหกน้ำซึกใต้เหลียงแห้งกน้นสี่สิบก่อสีรัดโกงเมืองใต้อ่านปอกขึ้นตีแผ่นลินใต้อยู่เศร้า นเนะแผ่นลีนใต้อยู่เศร้าตั้งทุ่งโหเกียวโหกอ้องญง่ซึกมมานแกดแหดลําตึกข้าวตั้งหิมเหลิอนอ่ำไรกินข้าวนาตั้งกินแลถึงดีไยว่างเคิงพ่องว่างเคิงงหย่าซึกมมานซ้าอ่าจ้อมปึ่งซึกเสีตีมัดเอาเอาขค้นร่วมตะลา่าปันตามขอ,อกลอยตามตายถึงมาวันที่สิบเจ็ดเหลือนทนสปี2518ปป่อนออกขอ,อกมากเคลือนเส แตกขึ้นแผนการป้องปองตับสึกใต้เหลียงขึ้นต่อปอยย้อยายื้อรูเสงสุดมุนกว่าวันอันมันเจ้ารู้เสงวันที่26เ,เ,เดือนธันวาคม2521อ้องตีเจวิงพ้องปิ่นว่าไหนคะออขอมันอันไหนและปึ้งอิงเอามาดีคองการข่าวพดโดยฮอกออกไว้ค่ะ อ๋อค่ะพี่นอ้องค่ะฮับถ่อมอยู่ดีเลยตั้งไลค์ในคคนอ้อหนังเหิดได้กอดได้เซ่ห้าขาปอดเดี๋ยเลยฮับถ่อมคึดตะนั้นก็แค้นต่อสืบเป็นแพเช่กอดใส่กําค่ะย็นจมปูก็ตีฮับถ่อมปันแห้งเขาเย้อนในอยู่ลีกินหวานและคื่อนใหญ่เมซงรอดเพกกันกูก็ตใส่กําค่ะ